บอกต่อกับเปิ้ลไทยลิฟิงนะคะ วันนี้เปิ้ลมาเยี่ยมพี่หมู มาเยี่ยมวันนี้พี่หมู busy เล็กน้อยมีลูกค้า
สวัสดีค่ะ
พี่หมูอ่ะร้าน Madamcher นะคะอ่ะพี่หมูแนะนำหน่อยเพราะบางคนเพิ่งมาอยู่
อืม
Sydney เนี่ย
ว่า
ไม่รู้จักร้านพี่ร้านพี่ทำอะไรอะไรบ้าง
เออ อ๋อ ร้านพี่หมู
บริการอะไรบ้าง
อืม ค่ะ ได้ค่ะ ก็ร้านพี่หมูนะคะ ก็จะขายกระเป๋ามือสองนะคะ เป็นแบรนด์เนมแบรนด์นิวก็มี
แบรนด์นิวก็มีแบรนด์นิวก็มี
มือสองทั้งหมด แล้วก็จะมีสินค้าจากอังกฤษ ก็มีกระเป๋าแฮร์รอดที่ทุกคนเคยใช้มาตั้งแต่เป็นนักเรียนนักเรียนนะคะ
อ่ะพี่พูดไปเดี๋ยวเปิ้ลจะนำเสนอ
แล้วก็จะมีเครื่องสำอางเน็กแคร์ก็ตามดูกันได้ใน เฟซบุ๊กนะคะ แล้วก็ในหนังสือพิมพ์
เฟซบุ๊กพี่ชื่ออะไรเอ่ย เฟซบุ๊กพี่
โมนาหมูศักดาทรนะคะ แล้วก็จะตามดูได้ในหนังสือพิมพ์ค่ะนะคะ แล้วก็ตอนนี้ตอนนี้ที่น่าสนใจมากก็คือ พี่หมูเองเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงจากบริษัทมิสทีนนี่มิสทีนไทยแล
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนิดนึงนิดนึง
นด์ อันนี้หนึ่ง
กระเป๋าพี่พี่บริการทำความสะอาดด้วยป่ะคะ
อ๋อมีบริการทำความสะอาดด้วยไปเรียนมาจากเมืองไทยเลยนะคะ แล้วก็
ใช่เพราะว่า
รับทำความสะอาดด้วย มีเราทำ lay-by ด้วย รับ clean ค่ะ รับ clean กระเป๋า
lay-by อ่าเงินสด lay-by แล้วก็
เงินสด
credit card ก็ได้ด้วย
ได้ด้วยค่ะได้ด้วย
ค่ะ ส่วน clean กระเป๋านี่พี่เขา professional นะคะ เพราะว่าพี่เข้าคอร์สเรียนมา ไม่ใช่อยู่ดีเอากระเป๋าไปลงน้ำใส่แฟบแล้วขัดขัดขัด
ถูกเข้าคอร์สเรียนมา โอ้นั่น
มีอะไรนะ
เขาจะมี
มีตัวอย่างอย่างเช่นอ่า
เฉพาะของเขาอย่างเช่นเดี๋ยวเอาให้ดูคุณเปิ้ลหยิบมาอันนี้
อ่า มีอะไรเอ่ยอ่า
อุ้ย นี่ก่อนนะคะ
ต้องมีเหมือนยางลบเฉพาะด้าน
ใช่ แต่วันนี้
ใช่มันต้อง
ไม่ได้เอามาให้ดูกัน เพราะว่าเพิ่งย้ายร้านแล้วมันก็กหลุด
แต่แต่ confirm นะเปิ้ลเคยเห็นนะ เอี่ยมเลยอ่ะไม่น่าเชื่อต้อง clean ค่ะมีลูกค้า
ใช่ต้องขอบคุณเปิ้ลมากที่มาแวะเที่ยวหากันนะคะ ก็อยากจะบอกน้องๆว่าทุกคนเลย คนที่เป็นแฟนคลับของมิสทีน คือพี่หมูเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงจากบริษัทมิสทีน นั่นหมายความว่าพี่หมูก็ทำราคาได้ในราคาที่ค่อนข้างจะ flexible
ทั้ง
ให้ลูกค้า ใช่
wholesale price แล้วก็ retail price
ใช่ค่ะ
เป็นผู้แทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในออสเตรเลีย
อืม
confirm
confirm ค่ะยืนยันค่ะ
confirm ค่ะค่ะ
แน่นอนตามหากันเยอะมาก ทรี ดี เนี่ย เป็นดินสอเขียนคิ้วทรี
ทรีดีตรงไหนคะ
ดี ตรงที่ว่าสามมิติ
ตรงคิ้ว
เพราะตอนนี้กำลังนิยม สาม มิติ และเขียนออกมาได้เรียบเนียนสวยมาก เพราะว่าในหนึ่งแท่งเนี่ย
อืม
เป็นดินสอเขียนอย่างนี้ แล้วก็จะมีตัวเบนซ์ให้มันแบบ ยังไงมาเปิ้ล
เนี่ยแหละค่ะ โอเค
เออ อย่างนี้ เขียนวาดไปให้มันใหญ่ๆ
อ๋อ
นะคะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายอ้าวดูกัน เป็นมาสคาร่าคิ้วนี่
โอ้โห
คิดดูที่ไหนมี แล้วในราคาที่แบบถูกเวอร์
อ่า
อืม
ราคาพอสู้ไหวราคาไม่เวอร์
นะคะ ราคาแน่นอนเขาบอกมาอย่างนี้นะคะว่าเขียนวาดไปแล้วเนี่ยนะคะ
คุณภาพ
อะไร อันนี้มันคือมาสคาร่า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยาวไปขนาดนั้นค่ะไม่ต้อง
ยาวโลด
เออ ไม่ต้องแล้วค่ะ
ยาวสองร้อยเมตรอะพี่
สี่ร้อย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่มันกี่เมตรอ่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ต้องใส่ขนตาปลอมนะคะแค่ปัดอันนี้เขียนอันนี้นะคะ
อ่า
แล้วก็จะ
โอ้แต่เปิ้ลก็ไม่ชอบใส่ขนตาปลอมเปิ้ลรู้สึกว่ามันหนักสำหรับเปิ้ลนะ
perfect มากเลย ไม่ต้อง ใช่มันหนักมาก เก๋เก๋ไก๋เกาหลีสุด
นี่อันนี้อันนี้ของยี่ห้ออะไรคะ
ก็ไม่ซีเหมือนกัน
อ๋อนี่นี่กระจกเขาสวิงได้ด้วยนะคะ
ใช่นี่แป้งนะคะแป้งแป้งนี่
อุ้ยชอบชอบ
แล้วก็ดูข้างหน้านะคะ เกาหลีมากใครคนเด็กรุ่นใหม่ๆนี่ไม่ทราบจะรู้จักป๊อกเชลซีหรือเปล่านะคะ
มากค่ะเกาหลีอ๋อ
แต่ว่ารุ่นเก่าๆนี่จะทราบว่าคุณป๊อกเชลซีเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไร professional ด้านเส้นผมมานานหลายสิบปีมาก
ยาสระผม แล้วสระสระแล้วเป็นยังไงครับผม
สระแล้วก็ผมนุ่มสลวยหอมมาก
นึกว่าใช้นึกว่าใช้แล้วรวย
เอาดีดีใช้แล้ว
ก็ใครจะมาร้าน Madamcher นะคะอยู่แถวไทยทาวน์นะคะพี่บอกบอกที่อยู่สักนิดนึงเดินเดินเลยร้าน
คือต้องพูดอย่างนี้ ตอน
Sydney ไทยทาวน์ไทยทาวน์ Sydney
ใช่ ย้ายลงมาจากร้านละมูลชั้นสองนะคะ
ค่ะ
คุณก็เดินมาจากร้านละมูลนะคะ เดินขึ้นมาทางร้านลัคกี้ไทย
ค่ะ
เดินผ่านร้านริมถนนร้านอาหารริมถนนแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นมาทางตึกรีจิสค่ะ
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
พอเลี้ยวซ้ายก็เดินขึ้นมา
จ้าเอ๋เลยแป๊บเดียวค่ะโอเคค่ะวันนี้เปิ้ลกับพี่หมูก็ฝากนะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบไม่แชร์
จะเอ๋เลยเจอเลย
I don't care because I love you ค่ะ
Love you too.
บายค่ะ
Bye bye.
เร็วๆนี้ไทลิฟิกข้าวแต๋น
เจอกันใหม่
ห้ารส แซ่บเว่อร์